เฮ้ยได้ปลาว่ะท่านผู้ชมเอาปล่อยสายนี่นะครับดูสายจากพีเดียทุยหนึ่งสอง สาม เฮ้ย
เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ คอปเตอร์คอปปี้ ฟิชชิ่ง ด้วยนะครับผม
อ่า
เพ่งเป็กเลย หัวกูน่าจะต้องเล่นนี่นักๆในคลิปเลย กูมา เอตีปลัก เออก็อย่าลงตรงนี้นะ ครับแต่ต้องอย่าลงตรงนี้
ใครจะลงวะ
อย่าลงไหมเจ๊
ทำไม
ดูนี่ มันไม่เดินเลย กูจับลมพวกนั้นตอนนี้แต่ว่ากูจับลม
โอเคจะพามาเดินเล่นนะเนี่ยจากการตกปลา วัดอะไร
เนี่ยตัวนี้กูบอก
ปลาในเหรอ
มึงแหละสิอย่างเงี้ย พี่ต้องกูบาดหลุด
วัดไดเฮล
เออมึงมาแต่กับมึงมึงซื้อซอกตัวไปใส่อยู่กับบึ้งนั่นมึงจะได้มี เอ็กโซติกสักนิดบอกก็เอาสิเก็บเก็บสักนิดก็มึงไว้เอาไปลุมเนี่ย
ปลาดุกหรือเปล่า
เนาะ
สวายไหม
เอาไปอยู่กับตะไลเลย กดเรื่อง
ปลาอยู่น่าจะให้มัน
ไม่ให้มันไม่กิน กดเรื่อง อยู่มึงมั้ย เนี่ยแล้วตอนนี้อ้า
ปลาสลิด
ไอ้ไอ้นี่ได้ที่กูบอกว่ากะตั้มมึงเลี้ยงลอยตัวบางทีมึงจะได้มึน
มันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปได้กะถ้ามึงเลี้ยงดีๆเนื้ออ้วนตัวป้อมนี้ เนี่ยตัวประมาณเนี่ยค่ายอะไรเลยตัวตะฟ้ามึงน่ะ ตัวมาลาว
โอเคท่านผู้ชมและนี่ก็คือ
ไอ้
ดุกรัสเซีย
การกะถ้าเดินไปเรียนพวกว่าแหลกกับบึกที่ว่าอยู่ข้างๆกูบ้านว่ามันเป็นข้างตัวกูนั้นไม่เดินว่า
ก็น่าสนใจในป่าในเนี่ย ครับผมเหยื่อปลอมของแท้มาลองใช้กันเลยนะ อืมรูปทรงถือว่าใช้ได้ใช้ดี
มาจะไหนไปวะ
<laughs> ที่ผมเลือกใช้เนี่ยเพราะมันมีการสว่านนะผมได้หมายที่เราตกเนี่ยก็แบบ มีผักบงผักบุ้งอะไรเต็มไปเลยนะผม ไม่แน่จากการตกปลาเนี่ยคุณอาจจะได้ลงน้ำแทนนะครับผม
เรือติด
แน่นอน ไม่นั้นคุณอาจจะต้องว่ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้
ว่าอีกไม้แตกอีกเพื่อน
หนักกว่าเดิมอีก เสียงลมแบบนี้ แปลกๆ
ไม่เป็นไร อยู่ได้ โอเคอยู่สภาพอากาศ
โอ้โห ตรงนี้ โอ้โห ขูขาดเต็มเลย คงว่าตีแล้วจะไม่มีอะไรติดนะ โอ้ปะทะกล้องเมื่อกี้ สภาพยังดีครับท่านผู้ชม ดังตุบ ท่านผู้ชม ผมว่าตรงนี้ต้องมีตัวอะไรจากประสบการณ์นะผม เพราะแดดแรงๆแบบเนี้ย ปลาช่อนส่วนใหญ่แต่อยู่ด้านใต้ เออ แบบใต้กองฟองกองฟางอะไรประมาณนี้นะผม มันจะ ไม่มีตัว ผมว่ามันต้องมีเลยท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โห หน้านี้เลยท่านผู้ชม โอ้โห ปลาช่อนตัวนี้ไม่กลัวคนซะด้วย หัวแค่ผ่านมาแล้วก็ไปก็อาจจะเป็นได้นะผม ผมว่าผมต้องการถอยหลัง ไปอีกนะผม เพราะ ต้องถอยจากความระแวงนี่หน่อยนะครับ เคลื่อนตัวช้าๆ ไม่ต้องกลัวใคร โอเค ตี อืม มีตัว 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 โอ้ ฟู วิเหงื่อลอย โอ้โห เหมือนบ้วนอ่ะ ต้องได้หน่อยดิ อย่ายางแจ็คแบ็คโฮ อย่าให้ต้องเอาแบ็คโฮมาเอาปลาเลยเด้อ ครับผม เออ ผมว่าไอ้กองด้านหน้าเนี่ยน่าจะเป็นกองที่ปักโตะมารวมตัวกันไม่นั้นก็เพื่อนผมทำไหมก็ไม่รู้หรือว่าคนอื่นมาทำตั้งไว้นะ เป็นแบบที่หยบปลามั้งท่านผู้ชมแบบ ไม่ค่อยมีแดดอะคือแบบ แดดสนิทอะได้ปลาแต่มาอยู่กันฟูไหมไม่ฟู นะอาจจะเป็นหลักการแบบใหม่ในการดึงดูดปลานะครับ เหมือนแบบตั้งกับดักอะไรประมาณนั้นนะครับ อืม เฮ้ย เฮ้ยถูกถูกโอ้โหท่านผู้ชม สงสารอะไรมา มาท่านผู้ชมมา เอาหนึ่ง สอง สาม สี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาห้า มา บูมหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้โหตัวผมเกิดไปตามเนี่ยท่านผู้ชม ผมว่ามันต้องได้ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูดูสปูนของผมสิ โอ้เลื่อนมายากเหลือเกินดูสปูนผม อ่ะดูแบบนี้แทงเลยกัน เออ ดูดูหน่อยเออ เอ้ยทำไมไปยากจังโอ้ เออ ผมต้องวัดสองมือแล้ว โอ้โหเลื่อนยากเหลือเกิน แต่จังหวะนี้อย่ารีบนะครับดูสายที่เรียวฮามจากอ่าอะไรนะ อะไรนะอย่าเพิ่งไปปลาปลาอย่าเพิ่งไปโอ้โห เนี่ยครับดูอ่าสายจาก อะไรนะจาก ซูกายี่หลังนะเป็นสายสวยงามยามหลากสีนะเป็นเส้นหน้าตัดเล็กมากนะบอกเลยว่าเหมาะแน่นอนไม่ว่าลอกคุณจะขนาดไหนสามารถผ่านได้แบบ สวยงามนะผมบอกเลยว่าฟู่ยากยากน้อยแน่นอน อีกนะผม เฮ้ยเอาหลุด หลุด ใช่ไหมหรือว่าปลาหมดแรง โอ้ชีด โอ้กบยาง โอ้เห็นไหมนะครับกบยางจากนัดแจ็คแป๊กเอ้ยไม่ใช่ กบยางจากแจ็คแป๊กโฮนะถึงจะอมน้ำก็ตามนะแต่บอกเลยว่าได้มาตรฐานนะมีการสวะให้ด้วยนะครับด้านข้างนะครับ บอกเลยว่าผมซื้อมาไม่เปลืองตังค์แน่นอนท่านผู้ชม ผมไม่ยอม วันนี้มันต้อง ใช่วันนี้มันต้องฟู่ท่านผู้ชมโอ้โหขอแก้ฟู่หน่อยดิ เฮ้ยได้ปลาว่ะท่านผู้ชมเอาปล่อยสายนี่นะครับดูสายจากพีเดียทุยหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ออกไปแล้วเอาพวกนี้ผมจะไม่ยอมไม่เล่นมุกอะไรละจังหวะนี้ผมต้องได้ละ อือหือตัวนี้เบรกออกเป็นบ้า บ้าเข้าไปนะผม เบรกอ่อนเป็นบ้าเลยท่านผู้ชม เพื่อนผมสอนไว้ ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องทำให้ปลาเหนื่อยครับผม เราต้องวัดขยันวัด หมุนและวัด หมุนและ วัดโอ้ ถ้าเราปล่อยนิ่งๆอ่ะ ก็ไม่ช่วยอะไรดีเออ โอ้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 สปูนแตกมั้ยเนี่ยจังหวะนี้ โอ้โลกผมร้องแล้วท่านผู้ชมใจเย็นลูกพ่อ หยุดร้องก่อน โอ้หยุดร้องก่อนลูกพ่อลูกพ่อหยุดร้องได้แล้วลูกพ่อ จะหมดสายใช่ไหม โอ้เสียงอะไรเมื่อกี้ โอ้ถึงสายเขียวแล้ว สามสิบสี่สิบเมตรนะท่านผู้ชม อืม อืม เออ โอ้ มีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจ เด ผมละ จนเหนื่อยเลยท่านผู้ชมเหนื่อยชิบหายจะตายหายแล้ว อ่าอ่าอ่าเอาทั้งคันไปเลยอ่าอ่า ซะที่ไหน ซะโอ้ เฮ้ย โอ้โหท่านผู้ชมแม่งเอาสายสาย เอาสายจะไปแล้วเฮ้ยสาย ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหหมดสปูนแบบนี้ อ๋อ ผมว่ามันน่าจะไปหน้านู้นแหละท่านผู้ชมไปตรงหน้าเขื่อนอะ ไอตรงน้ำไหลหลากโอ้โหไปละ โอ้โหพอเลยชีวิต พอเลย เออ เหตุตายเถอะ ปลาหลุด เออ ทำไมมันถึงหลุดได้เวทนาอะไรแบบนี้วะ โอ้ถ้าสายดังปุ๊บไปทั้งโลกเลย สงสัยผมมัดปมอ่อนเกินไปนะท่านผู้ชม ปมแม่งเออ สงสัยต้องไม่ให้เพื่อนผมมัดปมใหม่ซะละ หมดสปูนแบบนี้ผมว่าสายไม่ได้ขาดแน่ปมน่าจะหลุดแหละ โอ้ลองเท้าเอาไว้เพื่อน
เป็นไงบ้าง
ก็โอ้โหมีปลาชะโดตัวใหญ่แหละมาลากดังปุ๊บไปเลยโอ้โหหมดเอาเอาสักหมดสปูนเลย
ปลาอะไรนะ
น่าจะเป็นชะโดหรือช่อนตัวใหญ่อะไรก็ไม่รู้
อ๋อ มึงพูดมึงพูด มึงพูดถึงปลาอะไรกะ
น่าจะเป็นช่อนชะโดที่ดึงสายไปกัดเหยื่อดังฟุบไปเลยอ่ะ
เออว่ะเมื่อกี้กูเจอเหมือนช่อนช่อนตัวไม่รู้เท่าไหร่ กูตรงนี้
เท่านั้นเลยเหรอวะ
เออมันติดอยู่ที่ไหนวะ ตอนที่ว่ากูเปลี่ยนเมียกูได้ยินเสียงตุ้ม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 ใต้นั้นอ่ะ กูเลยลงไปดูเนี่ยอย่าเลยลงไปดูตรงนั้นเวนช่อนตัวน่าจะสองโลกว่าติดอยู่
สสองโลเหรอ
ใช่มันติดอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วกูก็เลยปลดแต่กูพอกูดึงสายมาดูไอ้สัตว์ เป็นปมอยู่อย่างเงี้ย กูเลยทิ้งกบยางมันอยู่วะ มินข้าวไปเลยมินข้าวมินข้าวมาก ปลากูปล่อยแล้วกูโยนกูจับจับได้ปุ๊บก็โยนเข้าตรงนู้นมันน่าจะไปฝั่งนู้นหมดแล้ว
What?
ตัว ของมึงเอิร์ดอ่ะ
ว่าแต่เย้าปล่อยเพื่อ
แล้วกูไม่รู้ วันนี้วันพระไอ้ควาย
เอาวันพระเหรอ
เออกูเพิ่งนึกได้
แล้วจะมาตกปลาเพื่อ
แล้วกูเพิ่งนึกได้ไงเมื่อกี้ไปเปิดอ่ะโทรศัพท์อยู่ไหน
ใช่เหรอ
เมื่อกี้กูเปิดเปิดในหัวเบาะรถอ่ะก็จะเอาเหยื่อใช่ไหมแต่กูเพิ่งนึกได้เอ้า วันนี้วันพระชิบหายกูเลยลืมบอกมึงไป กูเลยลองดูที่ว่ามันจะได้ปลาไหม ทีแรกกูนึกว่ามันไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นวันพระ ที่ไหนได้สัตว์ไม่ ตัวเท่าไหร่นะสองโลใช่ไหม
ไม่รู้ว่าตัวใหญ่มั้งไม่เห็นตัวด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวมาวุบวับแล้วก็ไปเลย
จริงเหรอมันดุขนาดนั้นเลยเหรอ
เออดึงไปโหหกสิบเมตรเนี่ยโหหมดสปูน ปมหลุดดังวุบเลย
เดี๋ยวกูให้สายมึง สายแบบดีๆเลยแบบ
เอาดีขนาดไหนอ่ะ
พรีเมียมเลยแหละ หรือไม่เดี๋ยวเองเก็บตัวนี้ไว้โอเคไหมเองเก็บไว้นะ
ทำไม
และทีนี้เดี๋ยวกูซื้อสายให้ใหม่
นวลชิป
หรือไม่เองก็เก็บสายซื้อใหม่ก็ได้แล้ว เองเองมีตังค์อยู่กี่บาท
โอ้ตอนนี้ก็จะหมดตัวแล้วเนี่ย
เองมีสักเองลองเก็บไว้สักหกสิบ เก็บสักหกสิบแล้วไปซื้อสายซื้อสาย นะ เองซื้อเองตอนซื้อเองเอา พี สาม ไม่ก็ พี อี สี่ เลยแต่ดีสุดก็ พี อี สามเถอะมันจะใหญ่มันจะเหนียวกว่า โอเคไหม
โอ้โหตีทีนี่ไม่ฟู่เนี่ยวะ
ไม่ฟู ผักเบ็ดเขาสำหรับตีเหยื่อปลอมเลยมันดีกว่าแต่ข้อเสียคือเป็นขุยแต่ถ้าเกิดสายลื่นๆไม่หยาบ เป็นขุยยาก ไหนกูดูหน่อย ไอ้เหี้ยเหม็นไหมเลย
เหม็นไหมเหรอวะ
เออเหม็นไหมเลยดมดูดิ
เออจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย เหม็นไหมเลย
โหเมื่อกี้มันดึงไปก็ฟึบดังลอกโอ้ดังวูบเลยร้องเลย
เดี๋ยวเก็บไว้ทำ intro ตอนไอ้ไฮไลท์อะ
เก็บไว้ทำ intro
ไอ้ไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์
เออไฮไลท์เปิดคลิปอะ
สภาพนี้ยังจะได้เหรอ
แล้วตอนเช้าที่ปลากัดอะเดี๋ยวมึงค่อยเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยไปเอาเอาเป๋ามาเอาเป๋ามาไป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 
เออไปไปไป
โธ่ ว่าไหมเพื่อน ว่าว่าไหม
โอ้ย บูซา
เออแล้วกูเพิ่งนึกได้ ถ้าเกิดตัวกูเปียกกูกลับบ้านต้องอาบน้ำ ไปได้ไปไหม
เออ